สวัสดีค่ะ เรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Storyteller เป็นเกมที่ อยู่ใน wish list ของ ใน Steam เรามานานแล้ว อยู่ดีก็ลืมคำสมองฉันจะเป็นอัลไซเมอร์ตั้งแต่อายุ 20 กว่าไม่ได้เปล่าวะ ขอบคุณ Netflix งามๆที่ เอาซื้อลิขสิทธิ์มันมา port ในมือถือกับ iPad โอเคทำให้เรามีที่พึ่งพิงบ้าง ไม่ใช่รอมันเซลล์จนหน้าแงก ก็เป็นอันรู้กันนะว่ามันเป็นเกมที่เกี่ยวกับการที่ทำทุกอย่างสร้างเรื่องสร้างราวให้มันเป็นนิทานอะไรก็ว่าไป ก็ลุยเลยกัน บทนำในตอนท้ายของหนังสือเล่มนี้มีมงกุฎอันหนึ่ง ซึ่งจะมอบให้แก่นักเล่าเรื่องที่เก่งกาจที่สุดในอาณาจักร ทุกหน้ากระดาษนั้นว่างเปล่า มีเพียงชื่อเรื่อง คุณมีหน้าที่ที่จะต้องเติมเต็มหน้ากระดาษเหล่านี้ ด้วยเรื่องราวแสนจับใจ เชี่ยแปลโคตรดีเลย เติมเต็มหนังสือเล่มนี้ให้สมบูรณ์ และพิสูจน์ว่าคุณคู่ควรกับตำแหน่งนักเล่าเรื่อง เริ่มชีวิตและความตายด้วยความรัก อดัมเริ่มต้นอย่างเดียวดาย พบรักและตายอย่างมีความสุข ก็เอาอดัมมาไว้ตรงนี้ เอาพี่อดัมมาไว้ตรงนี้ พี่อดัมปิ๊งรักกับอีฟ แล้วพี่อดัมก็ตุย จบ แล้วใจสลาย อีฟตายอย่างใจสลาย มีการใส่ซีนแล้วนะ ซีนแรกก็คือ อดัม กับอีฟรักกัน โอเค พี่อดัมตุย อีฟอกหักแล้วนะ ใช่ไหม เราต้องใส่อีฟไปนะ หรือเอาอีฟออกก็ได้ แล้วถ้าอีฟตาย อ๋อ อีฟต้องตายก่อน เอ้ย อีฟต้องมาใจสลายก่อน แล้วถ้าใส่พี่อดัม เชี่ยมีผีหลอกวิญญาณหลอนว่ะ เฮ้ย ในหลังความตาย เห็นวิญญาณของคนรัก เอาล่ะ อดัมกับอีฟรักกัน อดัมตุย เย่ อีฟใจสลาย ออกไม่ได้ ต้องเปลี่ยนเป็นซีนนี้เนาะ เห็นผีซะแล้ว ว้าย มันก็แค่เพิ่งบทที่1อะเนาะ มันจะไปยากอะไร หัวใจสลายแต่ลงท้ายอย่างมีความสุขปิ๊งปิ๊ง มีชุบชีวิตขึ้นมานะ ไหนลองสิ เริ่มจากอีฟกับอดัม รักกัน อดัม อยู่ตุย again อีฟก็ อกหัก แล้วก็อยู่ดี พี่อดัมคืนชีพ เชี่ยพลังไซย่า แล้วหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับมารักกันใหม่ เย่หัวใจแตกสลายได้รับการเยียวยา ตัวละครมาสีเว้ย มีการแต่งงานเอ็ดการ์กับเบอร์นาร์ดรักกัน รู้เลยว่าเรามัน แต่แล้ว พี่เบอร์นาร์ดตุยเย่ เอ็ดการ์ ก็เลยมาแต่งงานกับอิโซเบลใหม่ แล้วเลโนราเกี่ยวอะไรกับในสมการนี้ โดยไม่มีใครตาย เอาแล้ว อ้าวพอเอาฉากนี้ออกปุ๊บพี่เบอร์นาร์ดยังอยู่ เอ็ดการ์ก็เลยไม่ยอมแต่ง งั้นก็ต้องให้พี่เบอร์นาร์ด ไปแต่งกับเลโนรา แล้วเลโนราก็เลยมาแต่งกับอิโซเบลอ้อเข้าใจแล้วทำไมต้องมี4คน ท้อแท้ ท้อไม่ท้อเทียม ถูกคู่สมรสตัวเองปฏิเสธ มีการแต่งงานเกิดขึ้น เลโนราแต่งงานกับ พีเอสเข้าไปอยู่ในนี้สิ แต่แล้วอยู่ดีๆ เลโนราก็ความจำเสื่อม เฮ้ย เชื่อได้ปะเนี่ย เลโนราก็เลยไปแต่งงานกับอิโซเบล แล้ว กูนี่มัน แต่เราใช้3ช่องได้ไหมนะ ถ้าเป็น3ช่องก็เป็นอันนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 คือ ความจำเสื่อม เรามาแต่งงานกันใหม่ได้ แต่ถ้าความจำเสื่อมแล้ว ไปแต่งกับคนอื่นก็จบกัน โอเค get เคราะห์ร้าย ทุกคนเทเอ็ดการ์ ทำไมไม่มีใครรักน้องเอ็ดการ์เลย เริ่มจาก เลโนล่าแต่งงานกับอิโซเบล เอาล่ะ ต้องมีคนปฏิเสธพี่เอ็ดการ์ใช่ไหมอิโซเบลก็เลยปฏิเสธเอ็ดการ์ แล้วก็อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วอิโซเบลก็ตาย ถ้าเอาคนอื่นมั่งถ้าเอาคนอื่นมาจะไม่รู้จักกันสินะ เลโนล่าก็เลยอกหัก เลโนล่าก็เลยไปแต่งงานกับ เบอร์นาร์ด ทีนี้พี่เอ็ดการ์ เขาไม่รู้ข่าวเรื่องนี้ เขาก็เลยคิดว่าถ้าอกหักกับผู้หญิงก็ไปแต่งกับผู้ชายก็ได้วะ ผู้ชายก็ดันแต่งงานไปแล้วอีก แต่ยังเหลืออีกคนนึงใช่ไหมที่ยังไม่ปฏิเสธพี่เอ็ดการ์ พี่เอ็ดการ์ก็เลยไปหาเลโนล่า ไม่มีใครรักเอ็ดเลย สงสาร ต่อไปเศร้าโศก คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่พบกับความสบายใจ ไม่ต้องใช้กรอบทั้งหมดก็ได้งั้นเหรอ โอเค ที่ยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าต้องมีคนตุยเย่ก็คือเอ็ดการ์แต่งงานกับเลโนล่า พี่เบอร์นาร์ดแต่งงานกับอิโซเบล แล้วอิโซเบลก็ตาย ถ้าเอาคนอื่นมั่ง ถ้าเอาคนอื่นมาจะไม่รู้จักกันสินะ เลโนล่าก็เลยอกหัก เลโนล่าก็เลยไปแต่งงานกับ เบอร์นาร์ด ทีนี้พี่เอ็ดการ์ เขาไม่รู้ข่าวเรื่องนี้ เขาก็เลยคิดว่าถ้าอกหักกับผู้หญิงก็ไปแต่งกับผู้ชายก็ได้วะ ผู้ชายก็ดันแต่งงานไปแล้วอีก แต่ยังเหลืออีกคนนึงใช่ไหมที่ยังไม่ปฏิเสธพี่เอ็ดการ์ พี่เอ็ดการ์ก็เลยไปหาเลโนล่า ไม่มีใครรักเอ็ดเลย สงสาร ต่อไปเศร้าโศก คู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่พบกับความสบายใจ ไม่ต้องใช้กรอบทั้งหมดก็ได้งั้นเหรอ โอเค ที่ยังมีชีวิตอยู่ แปลว่าต้องมีคนตุยเย่ก็คือเอ็ดการ์แต่งงานกับเลโนล่า พี่เบอร์นาร์ดแต่งงานกับอิโซเบล หรือว่าถ้าเราเหลือแค่ช่องเดียวได้ไหมวะถ้าใช้แค่นี้ได้ไหมนะ เอ็ดการ์เรโนล่าก็เลยตุย พี่เอ็ดการ์ก็เลยไปแต่งงานใหม่กับอิซาเบล อ๋อ ต้อง introduce ตัวละครใหม่ก่อน ใช่ไหมก็คือเอาเบอร์นาร์ดไปแต่งงานกับอิซาเบลรักกัน แล้ว อิซาเบลตุย ทีนี้พี่เบอร์นาร์ดกับพี่เอ็ดการ์ก็เลยรักกันจบปิ๊งและไม่ใช้กรอบทั้งหมด แล้วถ้าเราใช้กรอบทั้งหมดอะ ไม่จิ้มผิดจิ้มผิดจิ้มผิด แล้วถ้าเราใช้กรอบทั้งหมดไปจะเป็นยังไง ไอ้นี่มาไว้ตรงนี้ มีผีออกมาหนึ่งซีน ทำยังไงมันถึงจะครบจบกระบวนความวะ อกหักก็ซ้ำเราจะได้ plot twist ใหม่ถ้าเป็นทรงนี้คือพี่เอ็ดการ์อกหักเบอร์นาร์ดบอกว่ามีสาวแล้วเอ็ดการ์เสียใจก็เลยไปฆ่าเมียแม่งเลย ได้พล็อตใหม่เยี่ยมต่อไปบทที่3ภูตผีปีศาจคราวนี้ น่าจะมีคนตายอย่างเยอะแยะ แน่นอน เอ็ดการ์ทำตัวเองประหลาดใจ ก็คือ เอ็ดการ์ ตุยแล้ว แล้วก็ดันความจำเสื่อมเป็นผีที่ความจำเสื่อมใช่ไหม แล้วลืมว่าตัวเองตายไปแล้ว เยี่ยม กลับมาพบกันใหม่ ผู้สมรสที่หัวใจสลายกลับมาพบกันแปลว่ามันต้อง มีคนตายใช่เอ็ดการ์แต่งงานกับเลโนล่า พี่เอ็ดการ์ตุย แล้ว อ๋อ จิ้มผิดอัน เสร็จแล้วก็เลยกลับมารักกันใหม่ โอ้ยังไม่ใจสลายพอ แต่มันก็ต้องแก้ใหม่เป็นพี่เอ็ดการ์ชุบชีวิตแล้ว แต่เลโนล่าดันตุยเฉย เอ็ดการ์ก็เลย อกหัก แต่แล้วอยู่ดีๆเลโนล่าก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง เชี่ยมหัศจรรย์ ทั้งสองคนก็เลยกลับมารักกันใหม่ ในชีวิตหลังความตายได้เหรอมี afterlife อย่างนั้นเหรอ งั้นก็ แค่นี้แหละ อ๋อต้องเรียงให้มันต่อกันด้วย ก็ยังไม่ใช่ชีวิตหลังความตายอะไรคือคำว่าชีวิตหลังความตายวะ
16 paranoia-filled days later.
หรือว่าถ้าจะเป็นว่าแล้วเรโนล่าก็ตายเอ็ดการ์ก็ ไม่เสียใจแล้วสินะ ไม่ได้เนาะเพราะงั้นก็ต้อง เอ็ดการ์คืนชีพ แต่คืนชีพมาแล้วเห็นว่า เรโนล่าตุย ก็เลยกลับไปตายหาเป็นผีใหม่ แล้วก็ อ๋อ ต้องมีอกหัก กูลืมสิ่งนี้ไป มันไม่จะตายเฉยๆไม่ได้ตายเราต้องรับรู้กัน นั่งงมไว้ตายเพื่อพลาดตรงจุดนี้ เยี่ยม good everything is good ภัยพิบัติ ทุกคน ใจสลาย อกหัก มันให้หมด เอ็ดการ์แต่งกับเลโนล่า เบอร์นาร์ด ไม่ใช่ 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 พี่เบอร์นาร์ดเลยจะขอ แต่ก็พี่เบอร์นาร์ดอกหักแล้วหนึ่งแมตช์ ทีนี้ เอ็ดการ์ อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ เลโนล่าอกหัก เป็นคนแมตช์ที่สอง ก็ไม่ได้ดิ เดี๋ยวพี่เอ็ดการ์ก็ไม่ได้มา หรือยังไงเดี๋ยว โอเค เลโนล่าอกหัก เป็นแมตช์ที่สอง เลโนล่าก็เลยไปตุย ทีนี้ เอ็ดการ์เลยเสือกคืนชีพ แต่เลโนล่าได้ตุยไปแล้ว perfect ฉันรักเรื่อง tragedy จริงๆ แก่ชรา เชี่ยน้องหมา แค่โจทย์ก็แบบใจสลายอะเหี้ยน้องหมาแก่ตายอย่าง แสนเศร้าตายอย่างมีความสุข เชี่ย น้องหมามีเจ้านายเป็นพี่เอ็ดการ์ พี่เอ็ดการ์ตลอดเวลา เวลาผ่านไป พี่เอ็ดการ์ตุย น้องเสียใจ อ๋อไม่ได้ ไม่ได้ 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 เอาใหม่ มันต้อง แก่แสนเศร้าตายอย่างมีความสุข เพราะงั้น เป็นอย่างนี้ พอผ่านเวลาไปปุ๊บ พี่เอ็ดการ์ชุบชีวิต ขึ้นมา น้องหมาแก่แล้วก็เลยได้อยู่กับพี่เอ็ดการ์อีกรอบนึง อย่างมีความสุข พี่น้องก็จะได้ตุยอย่างมีความสุข I'm a genius ต่อไปเป็นห้องใต้ดินว่ะ เรนอร่าดื่มยาพิษ เรนอร่ารักกับเอ็ดการ์ เอ็ดการ์ตุย เรนอร่าเสียใจ ก็เลยดกยาพิษแม่ง แต่มีอุตส่าห์มีตัวละคร3ตัวทั้งที เราต้องใช้มันให้คุ้ม เพราะงั้น มันต้องแซบกันให้คุ้มหน่อยเว้ย โอเค ต่อไปเป็นยาพิษ2ต่อ แปลว่าต้องมีคนกินกัน2คน เอ็ดการ์แต่งงานกับเลโนล่า เอ็ดการ์ตุย เอ็ดการ์เหมือนเป็นสามอารมณ์ของเราปะวะ คือมีอะไรเกิดขึ้นกูให้เอ็ดการ์มันตายก่อนตลอดเลย เลโนล่าเสียใจ ก็เลยไปดมยาพิษกินแม่งเอือก ทีนี้ ที่เอ็ดการ์ได้เสือกชุบชีวิตขึ้นมา แต่เลโนล่าตายไปแล้ว ไม่กินด้วยคน มีคนกิน2รอบ งั้นก็ถ้าเปลี่ยนคนชุบชีวิต ไปเป็น เลโนล่า เลโนล่าเห็นเอ็ดการ์ยังตายอยู่ ใช่ กูชุบกลับมา แต่ผัวกูไม่ชุบด้วย กูดกแม่งสอง เริ่มไม่แน่ใจว่าใครเป็นสามอารมณ์เรามากกว่ากันแล้ว อิโซเบลโดนหมาผีหลอก โดนผัวตัวเองหลอก อิโซเบลกับเอ็ดการ์แต่งงานกัน ทีนี้ สองคนนี้เลยทะเลาะกัน ไม่ไงผัวเฮงซวย อิโซเบลก็เลยวางยาพิษ เอ็ดการ์ ตุย ทีนี้พอตุยแล้วเป็นผี โดนผีหัวหลอกแห่ อิจฉา อิซาเบลก่ออาชญากรรม แต่ชื่อโจทย์คืออิจฉา แปลว่า เอ็ดการ์กับเลโนล่ารักกัน อิโซเบลแอบชอบ เลนล่าเลยโดนเท หงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้วหงุดหงิดแล้ว วางยาพิษมั่ง อันนี้มันบอกให้วางให้เอ็ดการ์แต่เราว่ามันไม่แซ่บ เลโนล่าเป็นคนดกแทน ทุกคนพบจุดจบของตัวเอง เอ็ดการ์เสียใจดกเองแม่ง อิโซเบล ผิดฝาผิดตัวก็เลยดกเองแม่งเหมือนกัน กูนี่มันบทต่อไป อย่ากระตุกดิแก โฉมงามว่ะ บิวตี้ แม่มดกลายเป็นคนโปรดของกระจกวิเศษ คุณไหม เหมือนหนังภาคที่กำลังจะมาถึง กระจกวิเศษบอกข้าเถิดใครงามเลิศพีก็แม่สโนวี่นะสิ ชื่อสโนวี่ด้วยนะ งามดีงามดีไม่มีใครเกิน สโนวี่ก็เลยโดนแม่มด อ๋อ ต้องปรุงยาก่อน แม่มดก็เลยปรุงยาแม่ง พอแม่มดปรุงยาซุปปุ๊บก็ไปสาวให้น้องสโนวี่กลายเป็นกบ ทีนี้ แม้แต่กบก็ยังสวยงั้นหรอ อ๋อใช่ เจ๊ไม่กลับมาสวยนี่หว่าแต่เจ๊เป็นคนแก่แม้แต่กบก็ยังสวยกว่า ไอกระจกบูลลี่ อีกระจกขี้บูลลี่โว้ยสาปถูกถอนแล้ว ในป่า แม่มดสาปให้เจ้าชาย โอ้ไม่ได้สินะ น่าจะใช่แบบแม่งเอ้ยสโนวี่กับเจ้าชายรักกัน แม่มดไปหาเจ้าชาย เจ้าชายไม่เอา ไม่ใช่สิ โอเค แม่มดแอบชอบเจ้าชาย เจ้าชายไม่เอาด้วย แม่มดก็เลยสาปให้เจ้าชายเป็นกบ คำสาปก็โดนถอนด้วยการที่สโนวี่ก็ไปเจอกับเจ้าชายในป่า แล้วบอกว่า ผมเป็นเจ้าชายหล่อครับ ถ้าเกิดคุณถอนคำสาปให้ผมด้วยการโอนทรูมา300 บาท ผมจะยกปราสาทให้คุณ ได้เลยค่ะเจ้าชาย จุ่มพิษและคำสาป Kiss and Curse แม่มด โอเค เริ่มจาก แม่มดกินยาให้ตัวเองสวย แล้วก็เลยไปจุ๊บกับเจ้าชาย ทีนี้ อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 เข้าใจแล้วว่าจะเกิดทำอะไร อยู่ดีก็มีไอเดียสมองละ คือแม่เจ้าชายไม่เอาแม่มด แม่มดก็เลยไปปรุงยาซะ แล้วก็ไปพบกันในป่า เขาสวยว่ะ แล้วก็เลย สักหน่อยปะ หรือไม่ใช่ ผิดแล้ว ผิดแล้ว โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว แม่มดก็เลยสาปให้อีเจ้าชายเป็นกบซะ แม่มดก็ไปปรุงยาให้ตัวเองสวย ทีนี้ก็ the end รักกัน ขออย่าให้ความลับแตกนะคุณแม่มด มันก็เป็นแค่เพียงไทนี่ถูกจุ่มพิษด้วยภาพลวงตา ในป่านี้ เจ้าชายกับสโนวี่รักกัน แม่มดเห็นกระจก ไม่ใช่ ไหนลองใส่เข้ามาเล่นๆกันด้วยเจ้าชายกับ ไม่ เฮ้ยเจ้าชายแม่งบูลลี่วะ แม่มด โอ้โหไม่มีใครรักไทนี่เลย ก็ต้องเริ่มจาก ในป่ากระจกวิเศษ แม่มดบอกว่าสโนไวท์ ขอโทษครับสโนวี่สวยที่สุด แม่มดก็เลยไปสาปสโนวี่เป็นกบซะ แล้วทีนี้ สองคนนี้ก็รักกัน แล้ว อ๋อ แม่มดชอบฝ่ายเดียวเนาะไม่ได้ไม่ได้ โห beauty standard ชัดเจนเวอร์ คือมันอาจจะไม่ได้ยากขนาดนั้น เดี๋ยวก่อนนะ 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 ถ้าเกิดเป็นป่าไทนี่มาพบกับสโนวี่ที่เป็นกบ ก็บอกว่าหนูเป็นเจ้าหญิงค่ะ ใครก็ได้และตอนนี้ ปลดคำสาปกูที ตบปิ้ง แต่มีเด็กสาวกตัญญู นางสโนวี่ไปพบรักกับเจ้าชาย โอ้ผิดอัน นางอย่างนี้ยังไม่อกตัญญูพอกันหรอ ถ้าเป็นในป่า นางสโนวี่ไม่เอาแล้วอีก ไม่เอาแล้วค่ะ คือเขาช่วยปลดคำสาปให้หนู แต่หนูก็ไม่เอามันนะคะ หนูไป ยังไม่ได้เหรอ ไม่งั้นก็ โอเค ปลดไปหนึ่งแล้ว หรือถ้าเกิดว่าเจ้าชายช่วยชีวิต ไทนี่ เปลี่ยนเป็น ไม่มีแล้ว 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 เพราะเมื่อกี้เหมือนเห็นซีหนึ่งน่าใช้ได้คือ นางแม่มดชอบไทนี่ แน่นอนว่าไม่เอา ก็เลยไปสาปแม่ง เป็นกบไปซะ ไทนี่ เจอเจ้าชาย ไม่ได้กันนะ ถ้าเปลี่ยนแม่มดเป็นอันนี้ ทีนี้แม่มดก็เลยไปสาปให้นางสโนวี่เป็นกบไปด้วยคน แล้วเจ้าชายก็เข้าใจผิด ก็ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ถ้าเอาซีนี้ออกไปจะยังได้ไหมนะ ทีนี้ก็จะโซวี่ก็บอกเจ้าชายค่ะฉันเป็นกบไปแล้วอะค่ะ เจ้าชายก็เข้าใจว่าโอเคกบเท่ากับเจ้าหญิง แต่ปรากฏว่าบนเรือลำนั้น ผิดตัว เชีย สงสารสงสารนะอันนี้พูดจริง ต่อไปคฤหาสน์ฆาตกรรม มาแล้วช่องที่ฉันชอบ พ่อบ้านอาละวาด ในห้องเต้นรำ ดยุคกับดัชเชสรักกัน ดัชเชสปฏิเสธรัก ต้องอาละวาดสินะ ถ้าอาละวาดแปลว่ายิงหนึ่ง ยิงสองแม่งตายคู่ให้หมดไปไม่มีมูลเหตุใดทั้งสิ้นกูอยากยิงกูก็ยิง โคตรเชียร์ อาวุธ ดยุครู้สึกโล่งอก ถ้าโล่งอกก็คือมีปืนแม่งทุกซีนไม่ได้เนาะ อ๋อหยิบไปฮะ เราจะโล่งอกไม่ได้ถ้าเรารู้สึกอีกสีเขียวเหมือนกับมันแต่แรกพอมันหายแล้วกลับมาคืน ก็เลยโล่งอกเย่ เผยความลับ ฆาตกรถูกจับ เปลี่ยน นักสืบไม่เหมือนดยุค หยิบปืน อ๋อไม่ได้เนาะ งั้นต้องเป็นพ่อบ้านหยิบปืนมายิงแม่งปึ้ง ในห้องเต้นรำ นักสืบ ไม่ได้สินะ ก็ต้องเป็นพ่อบ้านสำนึกผิดก่อนเชี่ยไอ้กูทำเร็วไปวะเนี่ย ผมขอมอบตัวกับใครบางคนสักคนถูกจับ เปลี่ยนละเปลี่ยนสามอารมณ์บ้าง อ๋อไม่หยิบแต่แรก ยังไงพ่อบ้านก็เป็นสามอารมณ์ต่อไป พ่อบ้านไปยิงจะเชิดตุ้ย ปืนหายไปไหนกันนะ บ้าจริง เอาปืนมาคืน ไม่ได้สิเอาปืนมาคืน นักสืบรู้ลายนิ้วมือแล้ว ใช่ คนร้ายก็คือแกนั่นเองแอดปึ่ง ก็เลยโดนจับแม่ง คนโดนจับคือผู้บริสุทธิ์ แปลว่า ถ้าเกิดดายุมาจับปืนก่อน คือเราต้องให้ผู้บริสุทธิ์เป็นคนโดนจับ ลายนิ้วมือคนมาจับทีหลัง นี่ไงล่ะ โดนใช่